นะเออไม่แน่ใจนะ แต่สามสิบนี่ ลุ้นหนัก สามสิบลุ้นหนักนะครับแต่ว่ายี่สิบห้านี่ แบบชิวๆไปแล้วกัน อ่าแบบสบายๆนะครับ แอดสุนะครับสวัสดีครับผมกดไลค์ให้แล้วนะครับขอบคุณมากครับผมส่งกำลังใจให้ขอบคุณมากครับนะครับ ก็ มาแล้วนะครับ <coughs> ก็ได้หมายกำหนดแล้วเออ ก็ได้หมายหมายนัดแล้วนะครับมาแล้วนะครับ ก็ลุ้นๆกันแหละนะครับพี่ซี <coughs> อืม ก็จะได้ แต่ว่า อารมณ์น่าจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะช่วงอ่าสองครั้งเนี่ยนะครับยี่ยี่สิบห้าอาจจะ ชิวๆนะไม่ซีเรียสอะไรนะ ยิ้มแย้มแจ่มใสไป ชิวๆนะอีกสองวันนะครับชิวๆไป เออแต่ถ้าหลังจากนั้นนี่เริ่มไม่ชิวแล้วนะ <laughs> เออเริ่มความตึงเครียดนะครับเริ่มความเครียดเข้ามานิดหน่อยเอออาจจะนิดหน่อยหรืออาจจะมาก ก็แล้วแต่ แต่ที่แน่ๆเนี่ยต้องเตรียมไว้นะครับ เออเพราะอะไรอ่ะเออ ไข่ดาวนะครับช่วยเปลี่ยนหัวข้อ อะไรนะไม่ใช่ เขาเรียกว่าหมายนัดดีกว่านะครับหมายนัดนะครับ เออ เพราะว่าเมื่อกี้นี้อาจจะขึ้นไปผิดนะไม่เป็นไรเดี๋ยวเปลี่ยนที่หลังนะครับนะเปลี่ยนที่หลังได้ เออเป็นหมายนัดดีกว่า อืม เพราะมันขึ้นไปแล้วมันไปแก้ไม่ได้ต้องลงไปก่อนลงไปก่อนแล้วก็มาแก้ทีหลังก็ได้ไม่เป็นไร เออคุณสุดารักษ์นะครับสวัสดีครับผมนะครับ เจ็ดวันอันตรายเหรออ๋อรอใช่ไหม อ่า ก็ ก็พูดพูดง่ายๆนะเพราะว่า อ่า แต่วันที่ยี่สิบห้านี่เขาก่อนนะยี่สิบห้านี่ก่อนนะ เออเขาจะมีการนัด เอ่อวันที่ยี่สิบห้าไปก่อนก่อน แต่ยี่สิบห้านี่ชิวๆไม่มีปัญหานะนะเขาจะชิวๆเพราะเขาคุยไปแล้วนะครับยี่สิบห้านี่เขา อ่าหัวเราะกันนะเอ่อยิ้มแย้มแจ่มใสดีอ่ะ นะเออยิ้มแย้มแจ่มใสดีแต่ว่า หลังจากนั้นนี่เริ่มแล้ว เออเริ่มจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วนะเออ เขามากดให้แล้วขอบคุณมากครับผมนะครับคุณนดีนี่แหละ เอฟ ซี เขาลุ้นๆกันต่อไปนะครับบอกเลยเลยลุ้นๆกันต่อไป เออ ชัดเจนไหม แต่ว่า ก็ แอดว่านะเขาคงไม่ซีเรียสมากแล้วเพราะว่า เงินน่าจะมีอยู่นะครับ เอ่อแต่คราวนี้ว่า แม่นอกไส้ก็น่าจะลุ้นไปด้วยแหละ นะลุ้นลุ้นให้ลูกไปด้วย เออ แต่ถ้าว่ามันไม่ผิดเลยมันเป็นไปไม่ได้ เอฟ ซี บอกเลยเลยว่ามันเป็นไปไม่ได้ถ้าไม่ผิดเลยนะ เออไม่ผิดเลยมันเป็นไปได้แต่ผิดมากผิดน้อยก็ว่ากันไป เออ ลาวันนะครับ สวัสดีครับผมนะครับ อืม อ่า ผิดมากผิดน้อยก็ว่ากันไป แต่ว่าผิดแน่ๆ เอฟ ซี แน่ๆ อ่า แต่ว่า น่าจะหาเงินจากยี่ห้าก่อนนะ เออ เป็นไปได้นะที่จะหาเงินจากยี่ห้าก่อน แต่ว่ามันไม่ได้เยอะหรอกยี่ห้า เอาจริงๆ เออ ถ้าชนะก็คงไม่ได้เยอะอะ ไม่ได้เยอะ อาจจะพอๆกันครั้งที่แล้วอ่ะ อ่า เพราะว่าขอไปเยอะก็คงไม่ได้หรอก เพราะว่ามัน มันนิดเดียว เออ มันนิดเดียว มันคงไม่ ไม่ได้เยอะ ใช่ครับผมเป็นอย่างนั้นน่ะ เอฟ ซี เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือ เอาเป็นค่ารถค่าลาได้อยู่นะ เออ ค่ารถค่าลาได้อยู่ พอได้อยู่ แต่พอไปถึงวันนั้นน่ะ สิ้นเดือนนี่ก็โอ้โหนะครับ เริ่มแล้วนะครับ เออ เริ่มคิดแล้วว่า จะหาอะไรจากไหนยังไงนะครับ อ่า หาจากไหนยังไง ได้ลุ้นแน่นอนนะครับ เอฟ ซี ได้ลุ้นแน่นอนนะครับ งานนี้นะครับ ออกลูกเลยดีกว่า ออกลูกเครียดเลยนะครับ เออ เอาจริง ออกลูกเครียดเลย แต่ แต่อีก อีกวันสองวันนี้ไม่มีปัญหา บอกได้เลย เขา เขาพูดมาแล้ว เขาเกริ่นมาแล้วนะครับ วันสองวันที่ผ่านมาเนี่ย เขาเกริ่นมาแล้วว่า เชลเชล <laughs> เออ นะ เขาก็บอกว่า ทางนี้นี่ ไปขอร้องใครก็ไม่ได้นะ แต่ แต่อย่าลืมว่าทางนี้เขามีแบ็คอยู่นะ อืม เขาคงจะไม่ ไม่สูญเสียไปมากกว่านี้หรอก เขาก็มีแบ็ค มี เอฟ ซี คอยสนับสนุนอยู่นะ คือ คือ แม่นอกไส้เขาคอยช่วยเหลืออยู่ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมากมายนะครับ เอ่อ อย่างดีก็ อาจจะเสียเงินไปบ้าง เอ่อ แต่ถามว่าเยอะ คงไม่เยอะหรอก อืม เสียเงินบ้าง แต่ก็คงไม่เยอะ อ่ะ ดีใจ อ่า ดีใจก็เรียกว่าหัวเราะไปก่อนไม่เป็นไร นะ หัวเราะสองครั้ง นะ ครั้งที่แล้วครั้งหนึ่งใช่ไหม แล้วก็ครั้งหน้า ไอ้ตรงเนี้ย อีกครั้งหนึ่ง แต่ครั้งต่อไปนี่เริ่ม เริ่มแล้ว เอฟ ซี นะ เริ่มตึงเครียดแล้ว บอกได้เลยว่าเริ่มตึงเครียดแล้ว เริ่มเครียดหนักแล้ว เออ มันจะไม่เหมือนกันแล้ว อารมณ์เปลี่ยนแล้วล่ะ เอฟ ซี อารมณ์เริ่มเปลี่ยนแล้ว เพราะว่า อ่า เรา เราจะกลายเป็นอีก สถานะหนึ่ง อ่า ใช่ไหม ที่ผ่านมาเราอยู่ในอีกสถานะใช่ไหม แล้ว อ่า งานหน้าอีกสองวันนี้ก็อยู่ในสถานะเดียวกันอยู่ ยังอยู่ในสถานะเดิมอยู่ แต่ พอเลยไปวันสิ้นเดือนนี่เปลี่ยนสถานะแล้วนะ เอฟ ซี นะสถานะเริ่มเปลี่ยนแล้วนะ เออเปลี่ยนไปอีกอย่างแล้วนะ จากเป็นต่อนี่กลายเป็นรองเลยนะเออต่อไปนี้ก็คือ หลังจากยี่ห้าไปแล้วนี่สถานะเป็นรองแล้วนะจากเป็นต่อเนี่ย จากได้เปรียบเนี่ยกลายเป็นเป็น คือเสียเปรียบเลย เออ ก็เรียกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเปอร์เซ็นต์น้อยลงทันทีเลยโอกาสที่จะเสมอ เอาแค่คิดเสมอก็คิดไม่ได้แล้ว ไม่มีคำว่าเสมอดีกว่า อ่าสิ้นเดือนไม่มีคำว่าเสมอออกลูกเสมอนี่คงไม่มีแน่ๆอืมจะเป็นแบบไหนก็แล้วแต่เนี่ยไม่มีคำว่าเสมอแน่นอน แล้วสู้กับระบบด้วยโอ้โห เอฟ ซี นะระบบนี้เขา เขาแน่น อ่าแน่นไม่ว่าจะเป็น ฐานนะไม่ว่าจะเป็น อ่าการทำงานเป็นอะไรต่างๆนะโอ้โหแน่นมาก เอฟ ซี งานนี้โอ้โห เป็นอะไรที่น่าเป็นห่วงเดี๋ยวเราได้ดูกันนะครับ เอฟ ซี ได้ดูกันแน่สิ้นเดือนนี้ จะหมู่นะหรือจ่าก็ไม่รู้แหละ แต่ได้ลุ้นแน่นอน เราได้ดูแล้วว่าจะออกรูปไปไหน แม่ นอกไส้ก็ลุ้นสุดขีด อ่า ถามว่าช่วยอะไรได้ไหมไม่น่าจะได้นะ <laughs> ใจไงช่วยในใจอย่างเดียวนะครับ ไม่รู้ชะตากรรมแล้วนะพี่แดงใช่ไหมไม่รู้แล้วชะตากรรมไม่มีแล้วไม่รู้แล้ว แต่แต่ยังหัวเราะได้อยู่ แต่พอเขารู้แบบนี้นะ เอฟ ซี พอเขารู้ไอ้ วันเนี้ยวันนัดเนี่ยเขารู้แล้วนะ เขาอาจจะไม่ค่อยยิ้มเท่าไหร่นะวันที่ยี่สิบห้าเนี่ยเออ ไม่ค่อยยิ้มเพราะว่ามันรู้หมายแล้วนะรู้วันที่แล้วไง เออความยิ้มเนี่ยก็คงไม่ค่อยมีเท่าไหร่ความร่าเริงไม่ค่อยมีตอนนั้นเขายัง อ่าตอนนั้นเขายังไม่รู้ไงว่ามันจะเป็นมาวันไหนใช่ไหมเออจะเข้านัดวันไหนยังไม่รู้แต่เขานี้ตอนนี้เขารู้แล้ว วันที่ห้าก็คงจะ คงจะมีความสุขได้ไม่เยอะ นิดนิดหน่อยๆ เออนิดนิดหน่อยๆมีมีได้ไม่เยอะ แต่สิ้นเดือนนี่โอ้โหลงเลยเปลี่ยนสถานะโดยทันทีเลยขาดเลยอ่ะ เออสถานะนี่พลิกผันเลยก็คือจากหน้ามือไปหลังมือเลยนะ เออ ทั้งภาพและเสียงพร้อมเหรอคราวนี้นะ คราวนี้นะ เอฟ ซี นะ จกนาเนี่ยอาจจะหัวเราะ <laughs> จกนาอาจจะหัวเราะก็ได้ เออไปวันที่ยี่สิบห้าเนี่ยอาจจะหัวเราะเล็กๆก็ได้ แพ้ก็แพ้แหละวะ เออแต่หลังจากนั้นเนี่ย นะ อาจจะหัวเราะไม่ได้แล้วนะครับ เออแต่จกนานี่คิดว่าพอเขารู้ พอเขารู้ว่าวันไหนเนี่ยโอ้โหจกนานี่ยิ้มแล้ววันนี้เริ่มยิ้มแล้วเนี่ย เออเริ่มยิ้มแล้ว หน้าจืดๆแหละนะ ก็นั่นแหละ เอฟ ซี คิดว่ายังไงล่ะ เอฟ ซี คิดว่ายังไงเออระหว่างศึกสายเลือดก็ศึกสายเลือดนะเออตรงนี้ก็พลาดไม่ได้ แต่ มันก็มีอยู่แค่นั้นแหละ มันเป็นไปอย่างอื่นก็คงมากไม่ได้แล้วอะ ใช่ไหมวันที่ยี่สิบห้านี่ จกนาก็จะฉีชิวๆอะ ยิ่งรู้ยิ่งรู้กำหนดวันเวลาแค่นี้เนี่ยโอ้โห เอฟ ซี เอ้ย เออเขาเขามองภาพออกแล้วล่ะ ว่านี่ไง ที่เขาจัดให้ไปนี่ไงภาพและเสียงเขาจัดให้แล้วเขาว่าอย่างนั้นนะเออภาพและเสียงเขาจัดให้ เขาก็สามารถจะพูดได้แล้วตอนนี้ พูดได้เฮ้ย เห็นไหม หลักฐานกูเป็นไงอ่าเห็นไหมล่ะ อาจจะเคมเคมไปเลยก็ได้นะ <laughs> มีโอกาสเคมนะ เอฟ ซี นะมีโอกาสเคม เคมเคมหลักฐานเนี่ย อืมแต่ละช่องดูแล้วปวดหัวใช่ไหม เออ ใช่ครับผมดูเลาะไอ้หัวเราะแบบจืดๆหน่อย วันเวลานะครับที่ที่นานนะครับวันเวลาที่รอคอย ก็มาถึงนะครับเห็นไหม เออ มีนัดครับผมดอกอ้อครับมีนัด เออแต่วันที่ยี่สิบห้าก่อนนะ ยี่สิบห้าก่อน อ่ายี่สิบห้าไปก่อนแต่ยี่สิบห้านี้เขาชิวๆ เออยิ้มแย้มแจ่มใสได้อยู่ แต่พอเขารู้แบบนี้คงจะยิ้มไม่ค่อยดีเท่าไหร่ละนะไปแบบธรรมดาหน้าตา อ่าเซ็งๆไปนิดๆนะครับเพราะว่า มันมันมันน้อยไงอันนี้มันเล็กๆเออเล็กๆจะไปคาดหวังกับไอ้ตรงยี่สิบห้านี้มันคาดหวังไม่ได้นะ เอฟ ซี นะมันไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะ คำว่าคาดหวังอ่ะ อืมคาดหวังตรงนี้ไม่ได้ แต่ หน้าประอ่าประหวั่นพันพึงก็คือสิ้นเดือนนะครับประหวั่นพันพึงก็ตรงโน้นอันนั้นอันตรายแล้ว เออ จะลูกผีลูกคนก็อยู่ตรงนู้นแหละ อืมจะจะไปจะมาหรือว่าจะหนักจะเบาก็อยู่ตรงนู้นแต่ว่า แต่ว่าพวกนี้ว่าเสมอตัวนี่คงไม่มี ออกมาเป็นชิวๆเอ้ย เสมอออกมาแบบเสมอไม่ใช่อ่ะไม่มีอ่ะไม่น่าจะใช่เลย เอาจริงๆ เออไม่น่าจะใช่มันน่าจะมีการคำว่าพูดง่ายๆว่าโดนแหละแต่ว่าไม่รู้จะเท่าไหร่ยังไง เออ เพราะว่าเขาได้ประเมินมาเรียบร้อยแล้วแต่เราจะได้ประมูรู้ด้วยการประเมินด้วยแหละ เออประเมิน ว่าจะยังไงเท่าไหร่ เออเราจะรู้ในช่วงโน้นนะครับ อีกไม่นาน เอ่อวันเวลาก็มาถึง เพราะเขามันเข้าสู่ขึ้นสู่กระบวนการไปแล้ว มันมาแน่ๆแล้วอีกอย่างครับได้ข่าวนะครับ เอฟ ซี นะอีกอย่างได้ข่าวว่า อ่าที่สอง เขาก็จะมาปักป้าย อ่ะ ที่สองจะมาปักป้ายก็เอ้า พอปักป้ายนี่ถือว่า เกิดพิพาทแล้วนะ มันเป็นข้อพิพาทแล้วนะปักป้ายเนี่ย ถือว่าเขารับไปแล้ว อ่า ถ้าไม่ปักป้ายก็ว่าไปอย่างแต่นี่ปักป้ายนะ ก็จะดำเนินต่อไปอีก เห็นไหม อ่า เห็นไหมล่ะ โอ้โห ปักป้ายอีกแล้ว โอ้โห เครียดเลยงานนี้นะ ต่อเนื่องเหลือเกินนะครับ อ่า ต่อเนื่อง สวัสดีนะครับ คุณแม่สุมน วันนี้เน็ตบ้านแม่ล้มเหรอ ทั้งวันเลยนะ เพิ่งจะมานี่แหละ โอ้โห ตายนะ เห็นไหมล่ะ เอฟ ซี ชัดเจนไหม ถ้ามานี่มันก็มารัวๆนะ มาแบบชนิดตั้งตัวไม่ได้เหมือนกันนะ มาแบบหนักหน่วงนะ เหมือนน้ำป่า เอฟ ซี นะ เหมือนน้ำป่าเลยมาเลย ทะลักมาเลย โอ้โห ฝนตกทั้งคืนทั้งวัน เอ่อ ทะลักมาเลย อยากขายที่นาล่ะ <laughs> ว่าอยากขายที่นาเลยเหรอ โอ้โห มันจะขายได้ที่แถวนี้ขายไม่ได้ บริเวณนี้ขายไม่ได้เลย เอฟ ซี ห้ามเลย ถึงจะมีที่เยอะที่ทางเยอะก็ขายไม่ได้สักอันเลยล่ะ เออ ใช่ มันก็ต้องมีนัดสิ มีแน่นอน ก็ถือว่าเข้าสู่ เข้าสู่กระบวนการนะ ถ้าปักป้าย เออ เข้าสู่กระบวนการแน่นอน ถ้าปักป้ายแล้วก็คือนั่นแหละ ก็ว่ากันไปแล้วก็จะ มันก็จะมีระยะเวลาของมันอยู่ ถูกไหมล่ะ อันนี้ก็ถามว่านานไหมก็นานมาแล้วนะ เป็นเดือนๆแล้วนะ เออ นานมาแล้ว แต่ถ้าว่าถามว่า เอ่อ พอ พอเขาขึ้นสู่กระบวนการเนี่ย มัน มันก็ต้องถึงจนได้ เอฟ ซี ไม่ ไม่ช้ามันก็ต้องถึง เออ เร็วยังไงมันก็ต้องถึง เพราะว่า มันเริ่มนับเวลาไง เริ่มนับเวลาถอยหลัง มันก็จะนับไปเรื่อยๆ ถึงจะช้าก็ มันก็ยังเดินมันเรื่อยๆ เวลามันก็เดินไปเรื่อยๆ ยังไงก็ถึงเข้าสักวันหนึ่ง ก็นี่แหละถึงเลย อ่า ชุดแรกนี่ถึงก่อน ถึงก่อนก็ว่ากันไปแล้วว่าจะหนักหน่วงแค่ไหน แต่ก่อนจะถึงตรงนั้นก็ไปชิมตรงนี้ก่อนนะ วันยี่สิบห้าเนี่ยก็ชิมก่อน ชิวๆไปก่อน ชิมลาง เออ ชิมลาง ไอ้ตรงนี้ไม่เท่าไหร่หรอก เอฟ ซี มันเป็นเรื่องเล็ก เออ อ๋อ จะไปซาอุเลย ใช่ โอ้ย จะไม่ ไม่พร้อมกัน ไม่พร้อม เพราะว่ามันต่างกันเยอะ ต่าง ต่างกรรม ต่าง ต่างเวลาด้วย อืม ต่าง ต่างกรรม ต่างเวลาด้วย อืม มัน มันไม่ มันคนละครั้งไง ใช้ระยะเวลามันก็ห่างกันอยู่นะ ใช่ มา มาก็มารัวๆ <laughs> เออ แล้วก็มันมีอันอื่นอีกนะ เอฟ ซี นะ ไม่ใช่จะมีแต่อันตรงนี้นะ เออ ใช่ไหม ชัยนงชัยนาทอีกเหรอ เอฟ ซี อันนั้นก็ยังไม่รู้เลยคืออะไรยังไงเนี่ย ยังคากันอยู่เลยนะ เห็นไหม เออ ก็ยังชัดเจนอยู่นะ เออ อันนั้นก็ โอ้โห เครียดเลย เจอลูกนี้นี่เครียดเลยนะ เอฟ ซี นะ บอกตรงว่าเครียดเลย เจอสองดอกนี้เข้าไปนี่เครียดเลย ไอ้ดอกยี่ห้านี่ไม่เกี่ยวนะครับ ไม่เกี่ยว ตัวนี้เขาได้เปรียบ ยี่ห้านี่เขาได้เปรียบอยู่ เป็นต่อ พูดง่ายๆว่าเป็นต่อ แต่พอมาเจอ สิ้นเดือนนี่โอ้โห <laughs> จากเป็นต่อมาดีๆเนี่ยสวยๆเนี่ยนะ มากลายเป็นรองเลยคราวนี้ เออ กลายเป็นรองเลย คือไม่เป็นต่อละ เอาพูดง่ายๆเป็นรองเยอะเลย อืม ว่าจะออกลูกไหนแค่นั้นเอง คิดคำนวณไว้ได้เลย